สวัสดีครับ กระผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประยุทธ์จันทร์โอชาครับออก ข้อความตามพระราชกำหนดฉุกเฉินเกี่ยวกับ โควิด สิบเก้า บอกว่ามาตรการเพื่อไม่ให้มีการบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร อันทำให้เกิดความเข้าใจผิด ในสถานการณ์ฉุกเฉิน การข่าวหรือการทำให้แพร่หลายซึ่งหนังสือสิ่งพิมพ์หรือสิ่งอื่นใด ที่มีข้อความอันอาจทำให้ ประชาชนเกิดความหวาดกลัวหรือเจตนาบิดเบือนข้อมูลข่าวสาร ทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสถานการณ์ฉุกเฉินจนกระทบต่อความมั่นคงของรัฐหรือความสงบเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชน ทั่วราชอาณาจักร ตามมาตราเก้าวงเล็บสามของพรกฉุกเฉิน งัดกฎหมายออกมาแล้วครับ ผมถามจริงๆว่าข่าวสารเนี่ย ใครบิดเบือน รัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาหรือว่าพี่น้องประชาชน บิดเบือนตั้งแต่บอกว่าเป็นโรคไข้หวัดกระจอก ไม่ติดเชื้อไม่แพร่เชื้อ ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีวัคซีนมากที่สุดในเอเชีย กลับไปกลับมาข่าวสารพูดเช้าอย่างเที่ยงทำอย่างเย็นทำอีกอย่าง บิดเบือนข้อมูลข่าวสารกระทบต่อความรู้สึกของพี่น้องประชาชนขัดต่อศีลธรรมความสงบเรียบร้อยของประชาชนก็คือการกระทำของรัฐบาลที่ผ่านมาครับ เดี๋ยวนี้กะจะเอา เรื่องพรกนี่มาปิดปากพี่น้องประชาชนให้รับรู้ข่าวสาร ข่าวสารปัจจุบันเนี่ยเขาต้องการได้ทราบว่าวัคซีนจริงๆเนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวนี้มีมติกันแล้วครับ ฉีดซีโนแวค เข็มหนึ่งเข็มที่สองต้องฉีดด้วยแอสตราเซเนกาครับ คนที่ฉีดซีโนแวคไปแล้วจะทำยังไงความเชื่อมั่นในบุคลากรด่านหน้าของบุคลากรทางการแพทย์ทำอย่างไรประชาชนจะฉีดอะไร ประชาชนต้องการได้วัคซีนที่ป้องกัน โควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ที่มีคุณภาพ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นไฟเซอร์โมเดอร์นาเดี๋ยวนี้ก็รอคอยรอคอยไม่รู้จะรอคอยอย่างไงเพราะรัฐบาลไม่ยอมเปิดเผยสัญญาจะสั่งเข้ามาเมื่อไหร่ไม่รู้นี่ข่าวสารไม่ชัดเจนครับ เกิดจากพวกคุณทั้งนั้น ประชาชนรอความตาย ประชาชนจะตรวจ rapid test ก็แพงต่างประเทศสี่สิบบาททางนี้ขายสี่ร้อย อะไรชัดไม่ชัดเจนแม้กระทั่งปิดบังข้อมูลข่าวสาร ผมถึงบอกว่าเดี๋ยวนี้เรามีกัปตันเรือ คือประยุทธ์จันทร์โอชานี่ครับเปรียบเสมือนเป็นกัปตันเรือแต่กัปตันเรือประยุทธ์จันทร์โอชาไม่รู้ทิศไม่รู้ทางครับ ทะเลกว้างเกิดคลื่นอุปสรรคเกิดโควิด สิบเก้าโหมกระหน่ำประเทศไทยโหมกระหน่ำทะเล กัปตันเรือไม่รู้ทิศเหนือทิศใต้ทิศกลางไปทางไหนและจะนำพาเรือไปสู่ความปลอดภัยตลอดรอดฝั่งได้อย่างไรจะนำประเทศชาติไปสู่ความปลอดภัยได้อย่างไร เป็นกัปตันเรือ ไม่รู้ทิศทาง ไม่รู้ใต้เหนือกลางไปทางไหน เราจะยอมให้นำเรือประเทศไทย ฝ่ามรสุมโควิดไป อย่างใดหรือ เป็นกัปตันเรือไม่รู้ทิศทาง ไม่รู้ใต้เหนือกลางไปทางไหน เราจะยอมให้นำเรือประเทศไทย ฝ่ามรสุมโควิดไปกันนั้นหรือ เราจะยอมให้กัปตันเรือประยุทธ์ที่มืดแปดด้านเนี่ยไม่สามารถนำพาประเทศชาติไปสู่ความ เจริญหรือพัฒนาเอา ชัยชนะมาสู่ประเทศไทยประเทศไทยของเราจะให้คนคนนี้เป็นอีกต่อไปหรือไม่กัปตันเรือที่ไม่รู้ทิศทางหลอกลวงปิดบังข่าวสารอยู่ตลอดวัคซีนฉีดไปแล้วจะมีผลอย่างไรฉีดเข็มนี้จะเอาไหนจะไปยังไงโอ้มันมันซวยที่สุดสำหรับคนที่ชื่อประยุทธ์จันทร์โอชามานั่งเป็นกัปตันเรือของประเทศไทยครับมีทางเดียวที่ผมพูดอยู่สม่ำเสมอจนกว่าคุณจะออกไปคือประยุทธ์ออกไป ประยุทธ์ออกไป สวัสดีครับ